พี่เอกเขียนข้อความบทความมีคุณยายท่านหนึ่งที่ห้วยสะพานนะคะ งานที่ผ่านมาที่เมืองกาญคุณยายอายุเก้าสิบประมาณนะคะ เดินมาให้รางวัลหนู แล้วพี่เอกอัคคีก็เขียนข้อความว่า คุณยายอายุเยอะแล้ว ยังมาให้กำลังใจหนู ทำให้หลายคนที่อ่านบทความ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะคะ ที่อยู่ทางบ้าน แต่ตัวเองเนี่ยต้องมาสู้ชีวิต อยู่ในเมืองหลวง ต้องมาสู้ชีวิตอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทำให้คนที่อ่านข้อความ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่เรามาทำงาน แล้วส่งเงินกลับไปทางบ้านให้พ่อแม่ หนูอ่านแล้วหนูก็มีความซาบซึ้งใจนะคะ หนูก็เลยขออนุญาตฝากบทเพลง ไว้ให้กำลังใจกับแฟนเพลงต้นข้าวทุกคนนะคะ ที่มีใจรักคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ให้เราได้มาสู้มีกำลังใจสู้งาน ส่งเงินกลับไปทางบ้านนะคะ ด้วยบทเพลงเพลงนี้ค่ะ ป้าแจงไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไรค่ะ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก มาเล่นละครบทชีวิตเศร้า จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอเสียงคนทำงานสู้ชีวิตหน่อยจ้า หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า รอ